เธอเติบโตมาพร้อมความแค้น เพราะเชื่อว่าตำรวจฆ่าพ่อของตัวเอง แต่เมื่อค้นพบความจริงในกล่องเก่าทุกอย่างที่เธอเชื่อกลับพังทลาย เด็กหญิงคนหนึ่งชื่อมีนา เธอเติบโตมาในชุมชนเล็กๆชานเมือง ทุกคนรู้จักเธอในฐานะลูกสาวของชายผู้ถูกตำรวจยิงเสียชีวิต ตั้งแต่เด็กมีนาได้ยินประโยคหนึ่งจากแม่เสมอ ตำรวจฆ่าพ่อของลูก คำพูดนั้นติดอยู่ในหัวเธอ เหมือนเงาที่คอยไล่ล่าความทรงจำทุกย่างก้าว เธอไม่เคยลืมแววตาแม่ตอนพูดคำเหล่านั้น เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ปนกับน้ำตาที่ไม่มีวันแห้ง มีนาโตขึ้นมาพร้อมความแค้น ทุกครั้งที่เห็นเครื่องแบบสีน้ำเงิน หัวใจเธอเต้นแรง ความเกลียดกัดกินภายใน เธอไม่เคยถาม ไม่เคยสงสัย เพราะความจริงไม่เคยมีที่ว่างในบ้านหลังนี้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เธอจัดของเก่าในห้องเก็บของ กล่องไม้เก่าๆใบหนึ่งตกลงมา เสียงกระแทกทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจาย เธอไอเบาๆแล้วก้มลงเก็บ ในกล่องนั้น มีเอกสารหลายแผ่นที่ดูเก่าและเหลืองซีด รูปถ่ายขาวดำของพ่อในเครื่องแบบตำรวจ และแฟ้มเอกสารของศาล มือของเธอสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ เธอเปิดแฟ้มออกช้า ฮ่าฮ่า แผ่นแรกเป็นรายงานการจับกุม ระบุชื่อพ่อของเธอเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีค้ายาเสพติด บรรยายเหตุการณ์ที่ตำรวจบุกจับ ระหว่างการต่อสู้ มีการยิงสวนกลับ พ่อเธอลั่นไกใส่เจ้าหน้าที่ก่อน และถูกวิสามัญฆาตกรรม มีนานั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น ห้องเก็บของแคบๆดูเงียบจนน่ากลัว อากาศเริ่มร้อนอบอ้าว แต่เธอกลับรู้สึกเย็นวาบไปทั้งร่าง เสียงรอบตัวเหมือนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของตัวเอง และคำถามนับพันที่ผุดขึ้นในหัว ทำไมแม่ไม่เคยบอกความจริง ทำไมถึงต้องโกหก หรือแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน น้ำตาไหลลงมาโดยไม่รู้ตัว เธอกอดแฟ้มเอกสารแน่น เหมือนต้องการรั้งอะไรบางอย่างไว้ในใจ เธอเดินออกจากห้องเก็บของ แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านหน้าต่าง กระทบกับฝุ่นในอากาศ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน มีนาเดินไปหาแม่ นั่งลงตรงหน้าเธอ มือยื่นแฟ้มเอกสารออกไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า แม่เงยหน้าขึ้น สายตาสั่นไหวเมื่อละจากรูปถ่ายเก่าในแฟ้ม ริมฝีปากของแม่สั่น แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา เงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทั้งสองคน มีนาไม่พูดอะไร เพียงมองหน้าแม่ รอคำตอบที่ไม่แน่ใจว่าจะอยากได้ยินหรือไม่ แม่หลับตาลงช้า ฮ่าฮ่า เหมือนพยายามหาความกล้า ริมฝีปากขยับเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่มีเสียงใดเปล่งออกมา มีนาใจเต้นแรง มือที่ถือแฟ้มเอกสารเริ่มเย็นเฉียบ หัวใจของเธอเหมือนจะหลุดออกมาจากอก แม่ลืมตาขึ้นอีกครั้ง มองลูกสาวตรงหน้า น้ำตาไหลลงช้าๆบนแก้มที่เต็มไปด้วยริ้วรอย แม่ไม่เคยแน่ใจเลยว่าเขาทำจริงหรือเปล่า เสียงแม่เบาราวกับกระซิบ แต่ก็ชัดเจนพอจะทำให้มีนารู้สึกเจ็บ วันนั้นเขาออกไปโดยไม่พูดอะไรเลย มีเพียงข่าวจากตำรวจว่าเขาเสียชีวิตจากการปะทะ แม่หยุดพูด สายตาจ้องไปที่จุดหนึ่งบนพื้น เหมือนกำลังย้อนกลับไปในอดีต แม่โกรธ โกรธที่เขาตายโกรธที่ไม่มีโอกาสอธิบาย แม่จึงเลือกจะโทษตำรวจ มีนานั่งนิ่ง เธอไม่รู้ว่าควรจะพูดอะไร ความสับสนถาโถมเข้ามาเหมือนคลื่น แล้วพ่อเป็นตำรวจจริงๆใช่ไหม เสียงของมีนาสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะความจริงมันหนักเกินจะรับไหว แม่พยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า เขาเป็นตำรวจสายลับ เข้าไปแฝงตัวในขบวนการยาเสพติด คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่า รุนแรงแต่เงียบงัน มีนารู้สึกเหมือนถูกผลักตกจากที่สูง หมายความว่าเขาไม่ได้ทรยศ แม่เงียบ ก่อนจะพยักหน้าอีกครั้ง เขาไม่เคยเป็นคนเลว แต่การทำงานแบบนั้นไม่มีใครรู้ มีนาหยิบเอกสารในแฟ้มขึ้นมาอ่าน คราวนี้เธออ่านละเอียดขึ้น ชื่อเจ้าหน้าที่ที่เขียนรายงาน ลายเซ็นที่ลงท้าย ทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงกัน พ่อของเธอไม่ใช่เหยื่อ เขาเป็นคนที่เดินเข้าสู่ไฟด้วยตัวเอง เพื่อหยุดยั้งความชั่ว แม้จะต้องแลกด้วยชีวิต มีนารู้สึกชาไปทั้งตัว ความเกลียดที่ฝังแน่นในใจ กลายเป็นเถ้าถ่าน แม่ เสียงของเธอเบาหวิว หนูใช้ชีวิตเกลียดตำรวจมาตลอด แต่พ่อก็เป็นหนึ่งในนั้น แม่ยื่นมือมากุมมือเธอไว้ แม่ก็ผิดที่ไม่บอกความจริง แม่เองก็กลัวกลัวจะรับความจริงไม่ไหว สายตาของแม่เต็มไปด้วยความเสียใจ ไม่ใช่แค่เสียใจที่โกหก แต่เสียใจที่ทำให้ลูกต้องแบกความเกลียดชัง มีนามองไปที่หน้าต่าง แสงแดดลูบไล้ใบหน้าของเธอ เหมือนจะปลอบประโลม เธอลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เดินไปหยิบรูปของพ่อในชุดเครื่องแบบ มองดูใบหน้าที่เธอแทบจำไม่ได้ พ่อ เธอพูดเบา ฮ่าฮ่า หนูขอโทษที่เข้าใจผิด น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเกลียด มันเป็นน้ำตาที่ปนเปกับความรู้สึกหลากหลาย เธอกอดรูปนั้นแน่น เหมือนต้องการดึงความทรงจำกลับคืนมา แม้จะสายเกินไปสำหรับคำอธิบาย วันรุ่งขึ้น มีนาเดินไปยังสถานีตำรวจที่อยู่ไม่ไกลจากบ้าน คนที่นั่นจำเธอได้ บางคนมองด้วยความสงสาร บางคนด้วยความไม่เข้าใจ เธอเดินตรงไปยังห้องประชาสัมพันธ์ ขอพบสารวัตรที่ลงชื่อในเอกสารเมื่อหลายปีก่อน ชายวัยกลางคนเดินออกมา สายตาเขาเปลี่ยนไปทันทีเมื่อเห็นมีนา เธอยื่นแฟ้มให้เขา พร้อมพูดเพียงประโยคเดียว พ่อของฉันคือคนในนี้ใช่ไหมคะ เขาเปิดแฟ้มอย่างระมัดระวัง พอเห็นรูปถ่าย เขาก็ถอนหายใจยาว ใช่ เขาคือหนึ่งในคนกล้าของเรา เขาเสียสละมากกว่าที่ใครรู้ แล้วทำไมไม่มีใครบอกฉันเลย สารวัตรส่ายหัว ภารกิจนั้นเป็นความลับขั้นสูง แม้แต่ครอบครัวก็ไม่ควรรู้ แต่เราคิดว่าเขาคงได้บอกภรรยาไว้บ้าง มีนาเงียบ เธอเริ่มเข้าใจมากขึ้น โลกของพ่อเต็มไปด้วยเงา และเธอเติบโตมาในเงานั้น เขาเคยขอเราว่าถ้าเขาไม่กลับมา สารวัตรหยุดพูด หายใจเข้าลึก ให้ดูแลครอบครัวเขาเท่าที่ทำได้ แต่แม่ของเธอไม่เคยมาหาเราเลย มีนานิ่งไป เธอเริ่มเชื่อว่าทุกคนต่างก็มีเหตุผลของตัวเอง ไม่ใช่เรื่องของความผิดหรือถูก แต่เป็นเรื่องของความเจ็บปวดที่ไม่มีใครพูดออกมา หลังจากนั้น เธอเดินกลับบ้าน ใจเธอสงบกว่าทุกวันที่เคยผ่านมา เธอรู้แล้วว่า พ่อของเธอไม่ได้เป็นเหยื่อของตำรวจ แต่เป็นตำรวจที่ยอมเป็นเหยื่อ เพื่อความถูกต้อง เธอเปิดลิ้นชักในห้อง หยิบสมุดเปล่าขึ้นมาเล่มหนึ่ง และเริ่มเขียนบันทึก ทุกบรรทัด เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่ง ที่เธอเคยเกลียด แต่วันนี้ เธอภูมิใจในตัวเขามากที่สุด ภาพในหัวของเธอเปลี่ยนไป จากตำรวจที่ถือปืน กลายเป็นพ่อที่ถือความหวัง เสียงของแม่เรียกจากครัว มีนาเดินออกไป วันนี้แม่ยิ้มให้เธอ และเธอยิ้มตอบ แม้ในใจยังเต็มไปด้วยคำถาม แต่เธอก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ในโลกที่ไม่แบ่งขาวดำ แต่เต็มไปด้วยความจริงที่รอให้ค้นพบ บ้านหลังเดิม ถนนสายเดิม แต่หัวใจของมีนาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอไม่ใช่เด็กที่เติบโตมากับความแค้น แต่เป็นผู้หญิงที่เลือกจะเติบโตจากความจริง เสียงจักจั่นร้องแผ่วเบา สายลมเย็นพัดผ่านม่านหน้าต่าง ชีวิตยังคงดำเนินต่อไป พร้อมความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่าเดิม และในความเงียบของค่ำคืนนั้น เธอได้ยินเสียงบางอย่างในหัวใจตัวเอง เสียงของพ่อ ที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน มันไม่ใช่คำพูด แต่มันคือความรู้สึก ว่าพ่อไม่เคยจากไปไหนเลย มีนานั่งอยู่ที่โต๊ะเขียนหนังสือ สมุดบันทึกยังเปิดอยู่ หมึกในปากกายังสดใหม่ แต่เธอหยุดเขียนชั่วครู่ สายตาเหม่อลอยไปยังท้องฟ้านอกหน้าต่าง แสงจันทร์ทอดผ่านใบไม้ ส่องลงมาบนพื้นห้อง เงาของต้นไม้ไหวตามแรงลม ราวกับโลกกำลังเคลื่อนไหวไปช้า ฮ่าฮ่า เธอยกมือแตะที่อก รู้สึกถึงจังหวะหัวใจของตัวเอง มันสงบลง ต่างจากก่อนหน้านี้ที่มีแต่แรงต้านในใจ คำถามมากมายยังคงวงเวียน แต่เธอไม่กลัวที่จะหาคำตอบอีกต่อไป เธอไม่ใช่เด็กผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว ไม่ใช่คนที่เชื่อคำพูดโดยไม่ตั้งคำถาม เธอปิดสมุดบันทึกเบา ฮ่าฮ่า เดินออกจากห้อง ภาพถ่ายของพ่อในกรอบเล็กๆบนผนัง ตอนนี้เหมือนกำลังมองเธออย่างอ่อนโยน เธอยกมือไหว้ภาพถ่ายนั้น ด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปจากเดิม ไม่ใช่ความเจ็บ ไม่ใช่ความแค้น แต่เป็นความเคารพ พ่อหนูจะทำให้เรื่องของพ่อไม่ถูกลืม เธอพูดเบา ฮ่าฮ่า เสียงสั่นแต่มั่นคง เช้าวันใหม่ แสงแดดส่องทะลุผ้าม่าน เธอตื่นขึ้นมาอย่างสดใส หัวใจเบากว่าที่เคยรู้สึก มีนาตัดสินใจกลับไปที่สถานีตำรวจอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ได้ไปในฐานะลูกสาวของผู้ตาย แต่ไปในฐานะคนที่อยากเรียนรู้ความจริง สารวัตรยิ้มให้เธอทันทีที่เห็น วันนี้ดูแข็งแรงขึ้นนะ หนูมีคำถามค่ะ เธอพูดตรงไป ไม่ลังเล ไม่กลัว เขาพยักหน้า พาเธอเข้าไปในห้องประชุมเล็ก ฮ่าฮ่า แฟ้มเอกสารอีกหลายเล่มถูกวางบนโต๊ะ มีนาเปิดดูทีละเล่ม ภาพของพ่อเธอในภารกิจต่าง ฮ่าฮ่า รายงานภาคสนาม ข้อความจากเจ้าหน้าที่คนอื่น ฮ่าฮ่า เธอเริ่มมองเห็นภาพที่กว้างขึ้น พ่อเธอไม่ใช่แค่ตำรวจ เขาคือคนที่ยอมแบกรับภาระที่ไม่มีใครเห็น ทำไมไม่มีอนุสรณ์หรืออะไรที่ระลึกถึงเขาเลยคะ เธอถาม เสียงเธอสั่นเล็กน้อย เพราะเขาขอไว้ สารวัตรตอบ เขาอยากทำงานเงียบๆและจากไปเงียบๆ มีนานิ่ง น้ำตารื้นขึ้นมาอีกครั้ง แต่เขาไม่ควรถูกลืม แล้วเธอจะทำยังไง สารวัตรถาม ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง หนูจะเล่าเรื่องของเขา ให้คนอื่นรู้ว่าเขาเป็นใคร สารวัตรยิ้ม ถ้าเขาได้ยินเขาคงภูมิใจ หลังจากวันนั้น มีนาเริ่มต้นเขียนบทความ เกี่ยวกับตำรวจที่ทำหน้าที่ด้วยหัวใจ เกี่ยวกับพ่อที่เธอเคยเข้าใจผิด เธอสัมภาษณ์เพื่อนร่วมงานของพ่อ ค้นคว้าเอกสารเก่า พูดคุยกับครอบครัวของตำรวจคนอื่น ฮ่าฮ่า เธอเริ่มโพสต์เรื่องราวเหล่านั้นลงในบล็อกส่วนตัว ชื่อบล็อกว่าลูกของชายเงา ในไม่ช้าคนเริ่มติดตาม เรื่องราวของพ่อเธอเริ่มแพร่กระจายออกไป คนในชุมชนเริ่มมองเธอด้วยสายตาเปลี่ยนไป จากเด็กที่เต็มไปด้วยความแค้น กลายเป็นหญิงสาวที่กล้าหาญ กล้าจะเผชิญหน้ากับอดีต แม่ของเธอเริ่มเปิดใจมากขึ้น บางคืนก็เล่าเรื่องพ่อให้ฟัง เรื่องเล็กๆที่มีค่ามากกว่าทุกคำอธิบาย เขาชอบกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล แม่พูดยิ้ม ฮ่าฮ่า แต่เวลาอยู่บ้านเขาจะทำกาแฟใส่น้ำตาลให้แม่เสมอ พ่อเป็นคนแบบนั้น เงียบๆแต่ใส่ใจ มีนายิ้ม เรื่องเหล่านี้ไม่มีอยู่ในแฟ้มเอกสาร แต่มันอยู่ในหัวใจของคนที่รักเขา เธอเริ่มบันทึกเสียงแม่ นำเสียงเหล่านั้นไปใส่ในวิดีโอ สร้างซีรีส์เล่าเรื่องตำรวจในแบบที่ไม่เคยมีใครเห็น คนเริ่มพูดถึงช่องของเธอ มีคนแชร์ต่อมากขึ้น แม้ยอดวิวจะไม่สูงมาก แต่ทุกข้อความตอบกลับเต็มไปด้วยน้ำใจ ขอบคุณที่ทำให้เราเห็นอีกมุมของตำรวจ ฉันก็เสียพ่อเหมือนกันขอบคุณที่กล้าเล่า เรื่องราวนี้ช่วยเยียวยาใจฉันมาก มีนารู้ว่าเธอเลือกถูก ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเอง แต่เพื่อใครอีกหลายคนที่เจ็บเหมือนกัน วันหนึ่ง เธอได้รับจดหมาย ส่งมาจากชายคนหนึ่งที่เคยเป็นผู้ต้องสงสัย แต่ได้รับโอกาสจากพ่อเธอ ถ้าไม่มีพ่อเธอวันนั้นผมคงไม่เปลี่ยนตัวเอง เขาเห็นผมเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่แค่คนผิด ขอบคุณที่ยังไม่ลืมเขา มีนาถือจดหมายนั้นนั่น น้ำตาไหลอีกครั้ง แต่เป็นน้ำตาที่อบอุ่น เธอเดินไปที่หลุมศพของพ่อ นำดอกไม้ป่าช่อหนึ่งไปวาง ไม่ใช่เพื่อไว้อาลัย แต่เพื่อขอบคุณ พ่อยังอยู่ในทุกความดีที่คนพูดถึง เธอกระซิบ และหนูจะทำให้ทุกคนจำพ่อในแบบที่พ่อเป็นจริงๆ ลมพัดเบาๆผ่านป้ายหินเย็นเฉียบ ใบไม้ร่วงลงข้างเท้า แสงแดดทะลุผ่านกิ่งไม้ ตกกระทบหน้ามีนา เธอหายใจเข้าอย่างช้า ฮ่าฮ่า หลับตาลง และยิ้ม เพราะวันนี้ เธอไม่ใช่คนที่มีเพียงอดีต แต่เป็นคนที่ใช้มันเพื่อสร้างอนาคตที่มีความหมาย และไม่ว่าทางข้างหน้าจะยากแค่ไหน เธอก็พร้อมจะก้าวเดิน พร้อมความจริงในหัวใจ และชื่อของพ่อที่ไม่มีวันเลือนหาย หลายเดือนผ่านไป มีนานั่งอยู่บนเวทีเล็ก ฮ่าฮ่า ในงานสัมมนาเกี่ยวกับบทบาทของตำรวจในสังคม เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่า เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เติบโตมากับความเข้าใจผิด จะมีโอกาสได้พูดเรื่องความจริงบนเวทีแบบนี้ เสียงปรบมือดังขึ้นหลังจากเธอพูดจบ ผู้คนลุกขึ้นยืน ไม่ใช่เพราะเธอพูดเก่ง แต่เพราะสิ่งที่เธอพูดมาจากใจ หลังจบงาน เจ้าหน้าที่ตำรวจวัยหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอ เขากล่าวขอบคุณเธอ ที่กล้าเล่าเรื่องของพ่อ ที่กล้าทำให้คนมองเห็นด้านที่แท้จริงของเครื่องแบบนี้ มีนายิ้ม ดวงตาเธอเปล่งประกาย ไม่ใช่ด้วยความเศร้าอีกต่อไป แต่ด้วยความหวัง เย็นวันนั้น เธอกลับมาบ้าน เดินผ่านกรอบรูปพ่อที่แขวนอยู่บนผนัง เธอยกมือไหว้อีกครั้ง ครั้งนี้ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก พ่อค่ะ เธอกระซิบเบา ฮ่าฮ่า หนูเล่าเรื่องของพ่อให้ทุกคนฟังแล้วนะ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง ม่านผ้าพริ้วไหวเบา ฮ่าฮ่า ราวกับคำตอบที่ไม่ต้องพูดออกมา เธอยิ้ม ก้าวเดินเข้าไปในห้อง ปิดสมุดบันทึกเล่มเดิม และวางมันลงบนชั้นอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เพราะเรื่องราวได้จบลงแล้ว อย่างสมบูรณ์ ในหัวใจของเธอ และในใจของทุกคนที่ได้รับฟังเรื่องของเขา เด็กหญิงคนนั้น ที่เคยเติบโตมากับคำว่า ตำรวจฆ่าพ่อฉัน วันนี้ เธอกลายเป็นหญิงสาว ที่รู้แล้วว่า พ่อของฉันคือคนที่กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง และความจริง แม้จะเจ็บ แต่มันคือสิ่งเดียว ที่ปลดปล่อยหัวใจให้เป็นอิสระตลอดไป